เมื่อคุณนั้นลืมตาตื่นขึ้น พร้อมกับความทรงจำที่ขาดหาย แถมพอลืมตาขึ้นมาแล้ว คุณก็ได้พบกับคนคนหนึ่งที่มีหูกระต่าย และเธอคนนั้นก็คืออามิยี เดี๋ยวก่อนนะ อามิยาของฉันไม่ได้หน้าดูแบบนี้ซะหน่อย แล้วมึงก็ไม่ใช่ dante แต่เป็นด็อกเตอร์ต่างหาก Arknights เกมสไตล์ Tower Defense ที่จะให้เราส่งเหล่าโอเปอเรเตอร์ออกไปปกป้องบ้านของเรา ชาวบ้านของเรา และแม่ อย่างไรก็ตาม ผมนั้นเชื่อว่าเกมแนว Tower Defense คือหนึ่งในเกมที่เรานั้นน่าจะเคยเห็นผ่านตามาบ้าง ถ้าคุณเล่น Roblox มาแล้วล่ะก็ เชื่อว่าคุณน่าจะเคยเล่นมันมาแล้วแน่ๆ แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างล่ะ พูดตามตรงว่าผมเล่น Tower Defense ใน Roblox แบบนานๆไม่ได้จริงๆว่ะ เพราะแม่งจะง่วงตายห่าซะก่อน จากการที่จะต้องนั่งรอให้พวกศัตรูเดินเข้ามาในฐานที่มีเส้นทางที่โคตรยาว แถมผมเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่มีปุ่ม skip หรือปุ่มเร่งความเร็วอะทำได้เพียงแค่นั่งรอและปล่อยให้ตัวละครทำการยิงศัตรูโง่ๆแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกศัตรูจะผ่านไปจนหมด ถือว่าเป็นรูปแบบของ Basic Tower Defense ที่ค่อนข้างจะพบเจอได้ทั่วไป บวกกับ gameplay ที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่าย เลยน่าจะตอบโจทย์กับผู้เล่น Roblox มากกว่า แต่ที่แน่ๆ จุดขายของแนว Tower Defense สิ่งสำคัญที่สุดอาจจะอยู่ที่ความแปลกใหม่ ที่ทำให้ผู้เล่น รู้สึกไม่จำเจกับ puzzle ในแต่ละด่าน และเพลิดเพลินไปกับการคิดกลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อรับมือกับศัตรูในแต่ละด่าน ที่อาจจะง่ายเหมือนปอกกล้วย ไปจนถึงระดับที่พร้อมจะเผาคุณจนไม่เหลือซากและในวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม เข้าสู่โลกแห่งการวางแผน สวมบทบาทเป็นด็อกเตอร์ ผู้ที่สามารถต้มมาม่าภายในปากของตัวเองได้ ควบคู่กับบริษัทผลิตยา ที่ทุกวันนี้กลายเป็นบริษัทยาติดอาวุธที่มีโอเปอเรเตอร์มากกว่าทหารบางประเทศ และคุณในฐานะของด็อกเตอร์รวมไปถึงสุดยอดกุนซือนักวางแผนแห่งยุคของโลกเทอร่า ก็จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้นำทางให้กับเราลูกสาว ให้เดินไปยังทิศทางที่ถูกต้อง เพราะในคำทำนายและมิติคู่ขนานของโลกที่ไม่มีคุณอยู่แล้วล่ะก็เหล่าลูกสาวของคุณก็จะกลายเป็นจอมมารที่สามารถทำลายล้างโลกจนไม่เหลือซากแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามณตอนนี้โปรดระวังเมียหลวงเอาไว้ให้ดี เพราะว่าเธอจ้องจะเล่นคุณอยู่ เอาล่ะสำหรับเรื่องราวในบทแรกของจักรวาล arknights คุณนั้นจะลืมตาตื่นขึ้น พร้อมกับลูกสาวของเรา ที่พยายามบอกกับเราว่า ตอนนี้พวกเรากำลังจะชิบหายกันหมดแล้ว เนื่องจากตอนที่พวกเอมิยะได้ใช้กระบวนการปลุกตัวของด็อกเตอร์ตื่นมาจาก cryo sleep หลังจากที่ด็อกเตอร์แม่งหลับไหลมาเกือบ100 ปี และสิ่งแรกที่เรานั้นได้พบเจอ คืออาการสูญเสียความทรงจำแถมณตอนนี้ฐานทัพสาขาย่อยของโรดไอแลนด์หรือบริษัทยาของเรากำลังถูกพวกรียูเนียนเข้าโจมตี ซึ่งรียูเนียนก็คือเหล่าผู้ติดเชื้อจากโลกออริพาที ที่ได้ทำการลุกฮือ เข้าโจมตีใส่เมืองต่างๆ ที่มีคนปกติอยู่จำนวนมาก ด้วยสาเหตุที่คนในโลกนี้แม่งเหยียดผู้ติดเชื้อนั่นเอง ถึงแม้จะมีเบื้องหลังอยู่ด้วยก็ตาม แต่ที่แน่ๆชะตากรรมแรกของด็อกเตอร์ คือการช่วยวางแผนพาลูกสาวและพวกพ้องหลบหนีจากดงผู้ติดเชื้อ ที่ในแอนิเมะกับในเรื่องพวกแม่งมากันเป็นร้อย แต่ถ้าว่าพอสู้จริง มันมากันแค่นี้แหละสำหรับในช่วงด่านแรกๆ พวกศัตรูนั้นจะมีไม่ค่อยเยอะ รวมทั้งตัวเกมก็จะค่อยๆ อธิบายการรับมือกับพวกศัตรูต่างๆ ที่มีตั้งแต่หอยทากหมายเลข1หอยทากหมายเลข2ไอโบสีดำโดรนธรรมดา Soldier ธรรมดา และ Soldier ติดโล่ คนถือท่อแป๊บ และตาลุงเกือบชีเปื่อย โดยสำหรับ gameplay ของ Arknights ถือว่าเป็น Tower Defense ที่เข้าใจไม่ยาก เพียงแค่คุณเห็นว่าศัตรูนั้นจะเดินออกมาจากทางไหน คุณก็แค่ยัดโอเปอเรเตอร์ของคุณ กระโดดไปบล็อกเส้นทางของศัตรู และปล่อยให้โอเปอเรเตอร์ค่อยๆจัดการพวกมันไปทีละตัว โดยในแต่ละด่านนอกจากศัตรูที่เปลี่ยนไปแล้วจำนวนการมาของพวกมันก็จะแตกต่างกันไปด้วย อย่างเช่นเมื่อเข้าด่านมา เราจะมีแต้มลงโอเปอเรเตอร์ที่อาจจะไม่เยอะมากทำให้การลงโอเปอเรเตอร์เก่งๆสักคนจำเป็นที่จะต้องใช้เวลา แถมถ้าด่านนั้นมีทางเข้าฐานถึง 2 ทางทำให้เรานั้นจำเป็นจะต้องวางแผนทีมโอเปอเรเตอร์ให้ดี เพราะถ้าเกิดเอา cost สูงเกินไป มีหวังไม่ทันลงศัตรูวิ่งเข้าบ้านเราซะก่อน แถมถ้าเกิดว่าโอเปอเรเตอร์ที่เราเอาไป ดันมีค่าการบล็อกอยู่น้อย ก็อาจทำให้ศัตรูวิ่งผ่านโอเปอเรเตอร์ของเราไปได้อย่างง่ายดายดังนั้นแล้วจึงจำเป็นที่จะต้องจัดวางโอเปอเรเตอร์ที่มีการบล็อกตั้งแต่ 2 ขึ้นไป แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นไปได้ควรเอาบล็อก 3 ไปดีกว่า เพราะบางด่านมันมีตัวที่ต้องใช้บล็อก 3 จริงๆ ไม่ว่าจะเพราะด้วยจำนวน หรือเพราะตัวนั้นเป็นบอสก็ตาม เอาล่ะ หลังจากที่ผ่าน tutorial และระบบต่างๆมาได้ ทางตัวเกมก็จะแนะนำให้รู้จักกับระบบ Recruit Operator หรือก็คือแนะนำการเปิดกาชา หาพนักงานมาใช้ต่อสู้ในแต่ละด่าน โดยสำหรับเหล่า Dante ที่กลายมาเป็นด็อกเตอร์ ณ ตอนนี้ตัวเกมมีการต้อนรับผู้เล่นใหม่ โดยการแจกตัวละครทั้ง 6 ดาวและ 5 ดาว ซึ่งเข้าเกมครั้งแรกก็จะได้รับ 5 ดาวฟรีถึง 2 คนด้วยกัน โดยในตัวแรกจะแจกโอเปอเรเตอร์สายเฉพาะทางที่มี 4 คนด้วยกัน ได้แก่แทงมังกรไฟฟ้าลิสคานหมอนกฮูกไซเลน โปรเจกต์เลสนักล่าหาง และพามานิกส์ที่ผมเองก็ไม่เคยเอาเธอมาใช้เลยนะ ตัวแจก 5 ดาวใบที่ 2 จะเป็นตัวเลือกว่าคุณนั้นอยากได้โอเปอเรเตอร์ 5 ดาวคนไหน ถ้าเป็นเพื่อนผมในยุคแรก คงจะแนะนำเป็นเมเทโอไลท์กับเมเยอร์โอเปอเรเตอร์ 5 ดาว สาย sniper ที่ยิงค่อนข้างแรง แถมเป็นตัวทำ damage เป็นวงกว้าง ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำผู้เล่นใหม่ให้เลือกเป็นเมเทโอไลท์แต่ถ้าว่าในฐานะคนที่จัด comp แตกต่างกว่าชาวบ้าน ผมก็เลยเลือกเท็กซัสกับลิสคานมา แถม 10 roll แรกที่เกมให้มา หวยก็ไปลงซาเลีย แทงสุดแกร่งที่ผมยังใช้จนถึงปัจจุบัน ถึงจะมีชูมาแล้ว แต่มันก็ขาดซาเลียไม่ได้อยู่ดีทำให้ squad ใน ID ใหม่นี้ได้ combo มังกรไฟฟ้ากับมังกรดิน combo เก่าเลยได้ถือกำเนิดขึ้น ส่วนการแจกตัวละครที่เหลือ ก็จะมี login 7 วัน เพื่อรับ 5 ดาวฟรี ส่วนใน login 14 วัน ก็จะเป็นการแจกตัวละคร 6 ดาวฟรี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว meta เก่าๆ ที่ยังพอหยิบมาใช้ในปัจจุบัน โดย login ครบ 5 วันก็จะได้รับตัวเลือก 6 ดาว ส่วน login ครบ 14 วัน ก็จะได้รับตัวอัปเกรดที่ใช้ปลดขั้นตัวละคร 5 ดาวฟรี ถือว่าเป็นตัวที่ 2 เนื่องจากผู้เล่นใหม่ก็ได้รับตัวอัปเกรดขั้นตัวละคร 5 ดาวตั้งแต่แรก ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับเราด็อกเตอร์หน้าใหม่ เพราะปัญหาหลักๆในช่วงแรกคือไม่มีทรัพยากรในการอัพตัวละคร หรือปลดขั้น elite ทำให้ยังไม่มีตัวละครที่กด skill แรงๆได้ ไม่ว่าจะ 6 ดาวหรือ 5 ดาว จากประสบการณ์ที่เคยเล่น Arknights ในยุคแรกสุด บอกเลยว่าการปั้นตัวละคร 5 ดาวหรือ 6 ดาวสักตัวแม่งเหนื่อยชิบหาย แถมในยุคนั้นแม่งไม่มีโหมด auto farm หรือแม้แต่โหมด skip ซึ่งเรียกได้ว่าด็อกเตอร์ในยุคนั้นแม่งฟาร์มเลือดตาแทบกระเด็น ยังไม่นับเรื่องที่ map ฟาร์มเงินในสมัยก่อนแม่งให้เงินโคตรน้อย แตกต่างกับยุคนี้ลิบลับเลย เอาล่ะ ต่อจากนี้ก็ มาทำความรู้จักกับเหล่าโอเปอเรเตอร์ที่ในแต่ละคลาสแม่งก็มีสายยิบย่อยอีกมากมาย แต่ก็จะไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นเพราะมันเยอะเกินไป เอาล่ะ มาเริ่มกันด้วยสายแรกโอเปอเรเตอร์ประเภทที่แนะนำให้ลงสนามเป็นคนแรกนั่นก็คือเหล่า Vanguard operator สายผลิต cost ที่ใช้ในการ deploy operator ต่างๆ ยิ่งในช่วงต้นเกมที่อาจมีศัตรูจำนวนมากกำลังวิ่งเข้ามาในฐานเรา แถมโอเปอเรเตอร์เก่งๆ ก็จำเป็นจะต้องใช้ cost ในการลงสูงทำให้เราสาย Vanguard จำเป็นที่จะต้องเป็นแนวหน้าชั่วคราว ที่ใช้ในการผลิตเงิน หรือไม่ก็เพื่อบล็อกเส้นทางศัตรู แต่ในบรรดาของสาย Vanguard บางคนนั้นก็อาจจะไม่เหมาะที่จะใช้ในการบล็อกทางศัตรู อย่างเช่น พวกสายถือธงที่จะมีหน้าที่หลักๆ ในการผลิต cost รวมไปถึง Vanguard ที่สามารถยืนด้านบนของ map ได้ ก็อาจไม่ได้มาเพื่อใช้ในการบล็อกเช่นกัน ถ้าเป็นไปได้สำหรับผู้เล่นใหม่ แนะนำให้ใช้พวก Vanguard ที่มีการบล็อกตั้งแต่ 2 หรือไม่ก็ Vanguard ที่สามารถลงได้เร็ว และผลิตเงินได้เร็วเช่นกัน แนะนำเป็นเคอเรียกับ Scavenger แต่ถ้าเปิดสี่ดาวไม่ออกก็ใช้แฟงกับพริมไปก่อน เพราะสุดท้าย Vanguard ที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือน้องเมอร์เทิลนั่นเอง เนื่องจากน้องเป็นสายถือธงที่ใช้ cost ค่อนข้างต่ำ แถมสามารถผลิต cost ได้เร็ว รับประกันโดยพวกด็อกเตอร์ที่เป็นสายไกด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น squad ไหน ก็แนะนำให้เอาเมอร์เทิลติดไปด้วย ทั้งเก่งและน่ารักใช้ยาวจนถึงปัจจุบัน โอเปอเรเตอร์คลาสที่ 2 สายการ์ดเป็นคลาสโอเปอเรเตอร์ที่มีสายแยกย่อยเยอะชิบหาย และเป็นคลาสที่มีตัวละครเยอะที่สุด ส่วนชื่อเรียกของแต่ละสายขอไม่พูดแล้วกัน เพราะเดี๋ยวจะสมองไหลเอา เริ่มจากการ์ดประเภทธรรมดา เหล่าการ์ด Dreadnought มีไว้เพื่อยืนตีทำ damage ล้วนๆ การ์ดสาย Lord การ์ดที่ยืนบนพื้นและสามารถตีจากระยะไกล การ์ดสายตีหมู่ที่จะโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดในระยะ ไปจนถึงการ์ดสาย nuker ชื่อทางการคือ Sword Master สายที่มีไว้ระเบิดบอสในคราวเดียว
Easy!
ส่วนสายที่เหลือก็ค่อนข้างจะเป็นสายเฉพาะทาง อย่างเช่นสายหมัด สายชาร์จเกต ไปจนถึงสายที่มาเพื่อโจมตีล้วนๆ อย่างเช่นลูกพี่เอาปินัทที่โยนกอทั้งหมดทิ้งไป แต่แลกมาด้วยเลือดและ damage ที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนแยกย่อยที่เหลือ ก็อาจจะมีการ์ดที่สามารถ heal เพื่อนได้เช่นกัน เรียกได้ว่าคลาสนี้แม่งครบเครื่องชิบหาย จนมีมีมใน community ที่บอกว่าถ้าหากเราเจอศัตรูที่บินได้ เราควรเอาอะไรไปคำตอบง่ายๆ ก็เอาสายการ์ดไปยังไงล่ะ ว่าไงนะมีศัตรูที่กันโจมตีกายภาพเหรอ ก็เอาการ์ดสายตีเวทไปสิ หรือศัตรูมีเยอะเกินไป แทนที่จะเอา caster ไประเบิด ก็แค่โยนการ์ดสายตีหมู่ไปเคลียร์พวกมันให้หมด บอกเลยว่าในสมัยก่อนแม่งเอาการ์ดไปทำทุกอย่าง แต่ทุกวันนี้มันถูกเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นแทน เพราะมันมีตัวมะเร็งมาแทนที่แล้วนั่นเอง ส่วนเรื่องคำแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ โอเปอเรเตอร์สายการ์ดที่ใช้ในช่วงต้นเกม แรก ๆ เราจะใช้น้องแมวเมอร์เลนท่าสับเปลี่ยนกับป๊อปปูก้ากับคุณพี่มิดไนท์ในกรณีที่เราไม่มีการ์ดเก่งๆใช้อะนะ หรือไม่ก็ถึงจะมีการ์ด6ดาวเทพๆแต่พอไม่มีทรัพยากรในการ up level แนะนำว่าทนใช้น้องแมวไปก่อนก็ได้ หรือจะช่างหัวมันทนทนใช้ไปก่อน เดี๋ยวสักวันมันก็เก่งก็ได้นะ อย่างเช่นคนที่โชคดีเปิดได้เซิร์ชพอดี อย่าลืมเลี้ยงไอติมน้องเยอะๆซะล่ะ คลาสต่อมาคลาสที่ 3 เรา tank operator ตัวรับ damage หลักที่ทุกวันนี้ก็อาจจะเห็นใช้งานอยู่สักประมาณ 3-4 คน แต่อย่างน้อยก็มีความหลากหลายมากกว่าการ์ดที่แม่งเป็นสาย Sword Master ที่ยิ่งเวลาผ่านไปมันจะมี Sword Master เก่งขึ้นเรื่อยๆ แทงนั้นมีเพียงแค่เปลี่ยนจากพวกแท้ง4ดาวช่วงต้นเกม ให้กลายเป็นแท้ง6ดาวในช่วงปลายเกม เนื่องจากในช่วงด่านท้ายๆเรานั้นต้องการแท้งที่มีพลังเวอร์กว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นแท้งที่ก่อหนาที่สุด แท้งที่สามารถ heal ได้ แท้งที่สามารถทำ damage ได้ รวมไปถึงแท้งที่มีความสามารถเวอร์กว่าเดิม ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่น้องโกเลม ก็จะเป็นพวกเผ่ามังกรที่จะถูกหยิบไปใช้งานอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรยุโรปหรือมังกรจีน มัดล็อกหยิบไปแทงเพราะเป็นตัวเสกโล่ฮอนแมวถือโล่ที่จะเอาไปยิง damage จากระยะไกล ซาเลียเป็นแทงที่สามารถ heal เพื่อนได้ แต่ถ้าหากมีพี่สาวมังกรจีนอย่างฉูอยู่แล้วก็ สามารถใช้งานทดแทนกันได้ แถมตัวของฉูเองก็มี Domain Expansion อาณาเขตนาข้าวไร้ที่สิ้นสุด ที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถเดินออกจากนาข้าวได้ และจะติดอยู่ในพื้นที่นี้ จนกว่า skill ของฉูจะหมดลง แถมแทงสาย support อีกสักคนอย่าง Femboy มังกรจีน ที่มีชื่อว่าอยู่ ซึ่งน้องแก่สามารถสร้างกำแพงไฟ ที่เอาไว้ใช้ combo กับโอเปอเรเตอร์สาย Ranger และสายจอมเวทถ้าหากมีการยิงกระสุนผ่านกำแพงไฟแล้วล่ะก็ damage เหล่านั้นจะแรงขึ้นกว่าเดิม ถือว่าในบรรดาแท้งของ Arknights ค่อนข้างจะเป็นคลาสที่ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือความต้องการของผู้เล่นเอง ส่วนคำแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เกี่ยวกับสายแท้งน่ะเหรอผมคงพูดแค่ว่าถ้ามีซาเลียก็ใช้ซาเลียเถอะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้น้องคัวล่าแท้ง4ดาวที่มี skill ในการบล็อกศัตรูถึง 4 ตัว แถมบีเกิลไปคนหนึ่งก็ได้นะ เอาล่ะ มาถึงคลาสที่ 4 คลาส sniper หรือจะเรียกว่า Ranger คลาสประจำตัวของเจ้ามะเร็ง ที่ได้ทำการเปลี่ยนแนวคิดที่ว่า AR ก็ใช้การ์ดณตอนนี้ถูกเปลี่ยนไปเป็นใช้วิซาเดลสิ แม่สาวแมลงสาบที่ทุกวันนี้กลายเป็นท่านประธานวิซาเดลไปแล้ว แถมตัวของเธอก็กลายเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ตีแรงโคตรๆของเกมเรียกได้ว่าในยุคก่อนที่วิซาเดลจะมาเหล่าด็อกเตอร์ก็จะมี Ranger ที่ใช้งานกันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเอ็กเซีย เชิญฮอลิเดย์ เปโดกา อาเชนโต และไทฟอน มังกรกูลประจำคลาส Ranger แต่ด้วยการมาของวิซาเดล มันนั้นทำให้ตำแหน่ง Ranger สักประมาณ 80%ถูกท่านประธานวิซาเดลแย่งที่ไปหมดแล้ว เนื่องจากท่านประธานเป็นตัวละครที่มีระยะยิงที่ทั้งไกลและกว้าง รวมไปถึง skill ที่ boost damage ได้มหาศาล ยังไม่พอท่านประธานยังสามารถ summon Revenant Shadow ถ้าในภาษากันดั้มเรียกว่า funnel คือท่านประธานสามารถเสก funnel ไปยิงศัตรูในระยะของแม่งได้ด้วย ฟังมาขนาดนี้คิดว่าโกงแล้ว มันนั้นยังโกงไม่พอ เพราะท่านประธานยังมี passive skill อย่าง Camouflage ทำให้ศัตรูโจมตีใส่วิซาเดลไม่ได้
What the fuck?
แล้วด้วย skill ทั้งหมดที่กล่าวมา มันนั้นทำให้บางด่าน เพียงแค่ให้ท่านประธานไปโซโล่ชีวิตของคุณนั้นก็ง่ายขึ้น แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีท่านประธานอยู่ภายใน ID แต่ก็อย่าลืมว่าเหล่านั้นสามารถยืมตัวละครเพื่อนได้ ขอแค่คุณมีตัวละครอยู่ใน Elite 2 เพียงเท่านี้ตัวเกมก็จะอนุญาตให้คุณสามารถเอาตัวละคร Elite 2 ของเพื่อนคุณมาใช้งานได้ เรียกได้ว่าผู้เล่นใหม่อัปเกรดตัวละคร 5 ดาวให้กลายเป็น Elite 2 พร้อมกับยืมตัวละครวิสเดล เพียงเท่านี้ในแต่ละด่านก็จะกลายเป็นด่านง่ายๆของคุณ ยกเว้นพวกด่าน puzzle ต่างๆ ที่อาจจะต้องใช้ตัวละครเฉพาะกิจ อย่างเช่นด่านที่มันต้องดึงตัวละครให้ตกเหว ก็อย่าเอาวิสเดลไปใช้ซะละส่วนเรื่อง Ranger สำหรับผู้เล่นใหม่ คงจะแนะนำเป็นเมเทโอไลท์แต่ในกรณีที่คุณไม่ได้เลือกเมเทโอ ก็สามารถใช้น้องแมวเจสสิก้ารวมไปถึงครูดน้องกระต่ายดับตา ใช้ทดแทน Ranger เก่งๆไปก่อน ในฐานะทีม low budget ตามที่ไกด์แต่ละคนได้แนะนำกันมา หรือคุณจะถอดสมองเอาท่านประธานไปใช้ก็ได้นะ พอดีว่า meta มันเปลี่ยนไปแล้วนะ เอาล่ะ มาถึงครึ่งทางสำหรับโอเปอเรเตอร์คลาสที่ 5 คลาส caster หรือก็คือเหล่าจอมเวทคลาสที่ใช้ทดแทน ในกรณีที่ศัตรูสามารถทน damage ท่านประธานได้ เราก็จะส่งเหล่า caster ไปช่วยเคลียร์ โดยในบรรดาเหล่าจอมเวท พวกเขาก็จะทำหน้าที่ไม่แตกต่างกับ Ranger หรือ sniper มากนัก เพียงแค่เป็นการสับ damage ระหว่างกายภาพให้กลายเป็นเวทมนต์แทน ส่วน caster ที่เรานั้นใช้ในปัจจุบัน ตัวเด่นๆก็จะมีพี่หล่อโลกอสหมาบ้ารับแหลดและน้องหนิมผู้แจกความกลัว อาจจะเพิ่มน้องแกเอยาบ น้องมาเคียวเบและน้องแมวโกลเด้นโกถือว่าเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ยังคงมีความหลากหลายมากกว่าคลาส Ranger หรือ sniper ที่โดนท่านประธานวิสเดลแย่งงานกันไปเกือบหมด ส่วนในกรณีของทีม low budget หรือทีมของเราผู้เล่นใหม่ ผมคงจะแนะนำให้ใช้เอมิยาไปก่อน หรือถ้ามีชิปกับลาวาสำหรับทีม low budget แล้ว 3 ตัวนี้ถือว่าได้ใช้งานบ่อย คลาสต่อมาคลาสที่ 6 คลาส Medic ซึ่งทุกวันนี้นอกจากหมอจะทำหน้าที่ในการรักษาแล้ว ก็ยังสามารถลงไปต่อสู้ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเอมิยาคลาส Medic น้องมังกรไฟที่สามารถใช้ไฟเผาศัตรูรวมไปถึงใช้ไฟฮิวเพื่อนก็ได้เช่นกัน และสุดท้ายลูกสาวจอมสื่นแคลเซส พอดีว่าเจ๊แก่นอกจากจะฮิวได้แล้ว ยังสามารถ summon มอนมอนให้เอาไปต่อสู้ได้อีกด้วย ก็เลยนับว่าเป็นหนึ่งใน Medic ที่มีความสามารถในการต่อสู้นั่นเอง ส่วนตัวแล้วผมนั้นมองว่าคลาส Medic นั้นเป็นโอเปอเรเตอร์ที่เอาไปเล่น combo ได้สนุกอยู่พอสมควร เพราะถึงแม้ว่าจะมี Medic เก่งๆ เข้ามาในเกมมากมายเพียงใด คลาส Medic นั้นก็จะมี combo ที่หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Medic ที่สามารถเพิ่มโล่ให้กับโอเปอเรเตอร์ของเราได้ อย่างเช่น combo ชายนิ่งและไนติงเกลบอกเลยว่าคู่นี้สามารถใช้สู้กับบอสที่มี damage กายภาพแรงๆรวมไปถึงบอสที่มีหลาย phase เหล่า Medic แจกโล่ก็จะมอบโล่ให้พวกเขายื้อเวลาสู้กับบอสได้นาน combo Medic ที่ 2 Medic สาย buff damage ที่ณตอนนี้มีเพียงแค่หนึ่งเดียว นั่นก็คือวอลฟาริน โดยตัวของเธอนั้นต้องมาพร้อมกับคู่หูอย่างอาร์ค special operator ที่มีความสามารถในการ buff damage เพื่อน จนกลายมาเป็น combo ในฝันที่ boost damage ให้กับโอเปอเรเตอร์ต่างๆ อย่างเช่น combo one shot เพทริออตโดยการ buff damage ทั้งหมดก่อนที่จะปล่อยให้เฉินเรือไอรีนทำการระเบิดบอสได้ทีเดียว ส่วน combo ที่เหลือก็จะเป็น combo ทั่วไป อย่างการส่งหมอไปฮิวไม่ว่าจะเป็นการรักษาเป้าหมายเดี่ยว หรือการรักษาเป็นกลุ่มผลสุดท้ายการฮิวก็คือการฮิวขอแค่แนวหน้าของเรามีชีวิตรอดให้นานที่สุดก็พอ แต่ถ้าถามว่ามีหมอคนไหนสามารถฮิวโอเปอเรเตอร์ได้ครบเครื่องที่สุด ผมกับผองเพื่อน คงจะแนะนำเป็นหมอแกเอยาบที่มีระยะฮิวที่กว้างและไกลรวมทั้ง ulti ของเธอ คือการฮิวทุกคนใน map มันก็เลยอาจจะทำให้หมอคนอื่น ถูกแย่งหน้าที่กันไปบ้าง แต่ส่วนตัวผมชอบเอา medic ไป 2 คนมากกว่า เพราะถึงแม้ medic จะสามารถยื้อชีวิตโอเปอเรเตอร์เอาไว้ได้ แต่ถ้าหากโอเปอเรเตอร์ของเราเกิดติดสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแช่แข็งหรือติดสถานะ stun สภาพของพวกเขาก็ไม่ต่างกับตายทั้งเป็น เนื่องจากผู้ศัตรูสามารถเดินผ่านมาได้อย่างชิวๆ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่นี้ก็มีเพียงแค่เขาคนนั้นคนเดียวที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ นั่นก็คือ คุณหมอลูเมน หมอหนึ่งเดียวที่สามารถ negate สถานะต่างๆ ได้ เคยมี moment ที่ว่ามันสามารถลบไฟของทารูล่าได้อยู่นะ แถมโอเปอเรเตอร์ตัวนี้ผู้เล่นใหม่นั้นสามารถหามาครอบครองได้ง่ายๆ จากการไปเล่นในเรื่อง s t a u t i s f e l a Navi หรืออีกชื่อของด้อม Arknights ที่เรียกกันว่า Event Golden Age Will Return Again ขอเพียงแค่ผ่านด่านที่ 5 คุณก็จะได้ลูเมนมาใช้กันเป็นที่เรียบร้อย เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยสำหรับโปสเตอร์ Limbus collab กับ Arknights เรือที่อยู่ภายในโปสเตอร์ ใน community คาดการณ์กันว่ามันคือเรือของอีเวนต์นี้นั่นเอง มีความเป็นไปได้ว่าเรือในเนื้อเรื่องนี้อาจจะไปโผล่อยู่ในโลก Limbus ก็เป็นได้ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันหรอกนะ อย่างสุดท้ายคำแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับ medic 3-4 ดาว ก็จะแนะนำเป็น Perfumer และกระต่าย femboy นันเซล เห็นแบบนี้แต่นันเซลนั้นเป็นตัวละคร medic ที่มีระยะฮิวไกลที่สุด จากการกด skill จะเพิ่มระยะการฮิวจาก 4 ช่องให้กลายเป็น 6 ช่อง ถือว่าเป็นหมอที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่ แถมเห็นครั้งแรกเนี่ยไม่ว่าใคร ก็นึกว่าน้องแก่เป็นผู้หญิงกันทั้งนั้นแหละ นี่มันแถบประจำ Arknights ชัดๆเลย โอเค เดินทางมาถึงคลาสรองสุดท้าย นั่นก็คือคลาส supporter ตำแหน่งที่คนส่วนใหญ่จะมีไว้ใช้ในการ slow ศัตรูหรือไม่ก็แจก buff ให้เพื่อน และ debuff ศัตรูในเวลาเดียวกัน ส่วนตัวแล้วยอมรับว่าผมไม่ค่อยใช้คลาส supporter เท่าไหร่ เนื่องจาก support ใน ID ผมนั้นมีค่อนข้างน้อย แถมไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเอาลงสนามทำให้ไม่ว่าจะเป็นสกาดีอัลเตอร์ เมียน้อยเทเลซาพี่สาวมังกรจีนหรือไม่ก็นักไวโอลินอย่างวิโชซาผมแทบจะไม่เคยหยิบมาใช้เลย ถึงแม้จะตั้งใจปั้น แต่ก็ไม่เคยเอาไปใช้จริงๆนั่นแหละ ถ้าถามว่ามีคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษให้กับผู้เล่นใหม่หรือเปล่า ขอตอบเพียงแค่ว่าอาเจออคิกอาจจะได้เห็นภายในคลิปไกด์แต่ของจริงนั้นอาเจแก่คือสุดยอดพนักงานประจำโหมดโรงงานนรก เอาล่ะ เรานั้นเดินทางมาถึงคลาสสุดท้ายของ Arknights กันเสียทีบอกเลยว่าเป็นคลาสที่เล่นสนุกชิบหาย นั่นก็คือคลาส Specialist เหล่าพนักงานประเภทพิเศษที่มีลูกเล่นเยอะแบบสุดๆ เริ่มจาก Specialist สายดึงและสายดัน เมื่อไรที่คุณเห็นว่าด่านนั้นมีหลุมหรือบ่อจงคิดเสมอว่าด่านนั้นให้ใช้พวกโอเปอเรเตอร์ที่สามารถดึงศัตรูได้ เพราะถ้าหากเราสามารถดึงศัตรูตกเหวได้แล้วก็ ต่อให้ศัตรูตัวนั้นเป็นบอสก็ตาม พวกแม่งก็จะตายห่าอยู่ดี ถือว่าเป็นคลาสที่มีลูกเล่นสมองโต เหมาะกับคนที่คิด combo แปลกๆขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างเช่น loop นรกนาข้าวไร้ที่สิ้นสุด โดยการให้ชู per domain และให้พวกโอเปอเรเตอร์สายดึงทำการดึงศัตรูออกจากนาข้าวไปเรื่อยๆ จนเกิด combo ปั๊ม damage ถือว่าสาย Specialist ถ้าเป็นไปได้ เราก็ควรมีติด ID กันเอาไว้ เพราะถ้ามีอีเวนต์พิเศษ เราโอเปอเรเตอร์ Specialist จะกลายเป็น meta ทันที เพราะว่าด่านเหล่านั้นไม่ต้องใช้พวกเธอจริงๆ ส่วน Specialist ที่เหลือ ก็อาจจะเป็นสายวางกับดัก วางป้อมปืน โจมตีเป็นวงกว้าง buff เพื่อนนิดหน่อย หรือไม่ก็เป็นสาย fast deploy หรือก็คือสายที่สามารถลงตัวละครได้เร็ว มี cost ที่ต่ำ แต่ผู้เล่นนั้นจำเป็นจะต้องเอาพวกเขาออกจาก map ไปด้วย เนื่องจากสายนี้พวกเขาจะใช้ skill ตอนลงสนามครั้งแรกเท่านั้นทำให้มันนั้นจะเกิด combo ที่ด็อกเตอร์จะทำการลง Project Red หรือไม่ก็เท็กซัสกระโดดลงไป stun ศัตรูและทำ damage ใส่พวกมันไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะถอดพวกเขาออกจากสนาม ก่อนที่จะส่งลงไปใหม่อีกรอบด้วยคลาสตัวละครที่มี cooldown ในการลงที่เร็ว สมชื่อสาย fast deploy และสายสุดท้าย Specialist ประเภทพ่อค้า เป็นโอเปอเรเตอร์ประเภทเดียว ที่เมื่อลงสนาม พวกเขาจะเก็บส่วยจากเราไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้พวกเขานั้นยังคงอยู่บนสนาม มันก็เลยทำให้สายพ่อค้าค่อนข้างจะเป็นสายที่เล่นยาก ถ้าหากคุณไม่มี Vanguard ที่ผลิต cost ได้เยอะๆ เราพ่อค้าก็จะคอยเก็บส่วย จนคุณนั้นแทบจะไม่มีโอกาสได้ลงโอเปอเรเตอร์แพงๆเลย แถมถ้าหากเราเล่นพ่อค้ามากกว่าหนึ่งคน เราก็แทบไม่มีโอกาสได้ผลิตเงินเลย หรือในบางครั้งพวกเขาจะเก็บส่วย จนค่า cost ของเราหมด แถมพอพวกเขาเห็นว่าเหล่านั้นไม่มีเงินไปจ่าย ผลที่ออกมาพวกเขาก็จะปิดร้านหนี และจะไม่คืนค่า cost แม้แต่แดงเดียวทำให้ตัวละครพ่อค้าบางคน ถ้า skill ไม่ดีพอ ก็แทบไม่ได้นับเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะเคลียร์ศัตรูไม่ได้ แม่งก็มาเก็บส่วยจากเงินกูอีก แต่ก็ใช่ว่าสายพ่อค้านั้นจะเปล่าประโยชน์ เพราะในบรรดาลำพ่อค้ากลับมีพ่อค้าคนหนึ่งที่มีวีรกรรม สอยบอสเกือบทุกตัว จนกลายมาเป็นซาชิมิมาแล้ว เขาคนนั้นคือพี่หมีธรรมดา เป็นเพียงแค่เผ่าพันธุ์เออร์ซัส ที่เรียนรู้การทำอาหารจากประเทศจีน เขาคนนั้นมีชื่อว่าเจีย เป็นเพียงแค่เชฟธรรมดา แต่เพราะว่าภายในเกม เขานั้นเป็นเสมือนกับ boss slayer นอกจาก damage ที่พี่แกสามารถทำได้ พี่แกนั้นสามารถ heal ตัวเอง และ heal เพื่อนในระยะได้อีกด้วย จนกลายเป็นที่มาของจอม solo boss ที่โซโล่ตั้งแต่ W สเกลแชตเตอร์ ฟอร์โนวา ฟาวส์กับเมลฟิโต และสุดท้ายงูดำอมตะทาลูลาเผ่าพันธุ์มังกรแทบทุกตัว แทบจะกลายเป็นซาชิมิ ผ่านมือของพี่แกมาแล้ว ถึงแม้ว่าต่อสู้กับแพทริออนกับทาลูลาพี่แกนั้นอาจจะสู้คนเดียวไม่ไหว แต่ถ้าคุณมี support ที่พร้อม มันนั้นก็แทบจะไม่มีสิ่งใดหยุดพี่แกได้เลย ยกเว้นศัตรูบางตัวที่มี skill one shot kill อะไรประมาณนั้นนะ และแน่นอนว่าพี่เจียนั้นคือตัวละครสี่ดาวทำให้ในบรรดาทีม low budget ก็แนะนำให้มีพี่แกติดทีมไปด้วย ถึงแม้ว่า ยุคนี้มันไม่ว่าจะเจออะไร ก็หยิบวิสเดลไปเคลียร์ได้ทุกอย่าง แอบรู้สึกว่าจะเป็นการทำให้เราด็อกเตอร์หน้าใหม่ ติดนิสัยเสีย แทนที่เราจะผ่านด่านด้วยความฉลาดกลายเป็นว่าแนวคิดสมองโต มันนั้นได้พ่ายแพ้ให้กับตัวมะเร็งที่สามารถจบทุกอย่างได้ด้วยกระสุนเพียงไม่กี่นัด มองอีกอย่างว่าการมาของวิสเดลมันนั้นทำให้ Arknights กลายเป็นเกมที่เล่นง่ายไปเลย ขอเพียงแค่คุณ set up ทีมให้ดี เพียงเท่านี้คุณก็จะวางวิสเดลได้อย่างหายห่วง ถือว่าเรารีวิวทุกโอเปอเรเตอร์ครบเป็นที่เรียบร้อย ให้สักประมาณ 60%ของเหล่าคลาสโอเปอเรเตอร์วิซาเดลนั้นแทบจะแทนที่ได้เกือบหมด เพียงแค่เธอจำเป็นที่จะต้องมีพวก tank Vanguard และก็ healer ติดเอาไว้ในทีมของเธอสักหน่อย กันเอาไว้ถ้าหากด่านนั้นบังคับให้เราต้องรีบลงโอเปอเรเตอร์ให้เร็ว ยังไงก็หวังว่าคำแนะนำหรือการรีวิวนี้ จะทำให้ผู้เล่นใหม่หรือใครก็ตาม รู้สึกว่า Arknights เป็นเกมที่เล่นง่ายขึ้นมาบ้าง แต่ที่แน่ๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรือใครก็ตาม ที่อยากได้ตัวละครอย่างวิซาเดลก็อาจจะต้องลำบากกันสักหน่อย เพราะท่านประธานเป็นตัวละคร limited เลยทำให้ไม่มีตู้ rerun แต่ว่าเธอก็ยังคงเป็น rate แฝงอยู่ภายในตู้ limited ต่างๆ อย่างเช่นตู้ limited ใหม่ที่กำลังจะมา อย่างตู้ XC Alter ภายในตู้นี้ก็มี rate แฝงของวิซาเดลเช่นกัน และถ้าใครสามารถเก็บ roll ได้ประมาณ 300 roll ก็สามารถไปแลกวิซาเดลจากตู้นี้กันได้ แต่ก็ต้องรีบกันหน่อยล่ะนะ เพราะตู้ limited แม่งกำลังจะมาในเดือนหน้าแล้วนั่นเอง แทนที่ผ่านมาเนี่ยก็โดนตู้ดักอย่างเอลบานาน่ารวมไปถึงตู้ของมอนมอนที่ดักเอาเพชรของด็อกต้าก่อนจะไปถึงตู้ limited ซะอีก เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยในช่วงต้นปีหน้า จะมีตู้ collab ระหว่าง arknights และ BanG Dream ช่างเป็นช่วงเวลาที่เผา Originium เยอะเหลือเกิน แต่ที่แน่ๆตู้ limit คงข้ามยาว เพราะไม่มี Originium เหลือแล้วนั่นเอง เพราะ 2 ตู้ที่ผ่านมามันดักผมได้หมดเลยนี่สิ โดยสำหรับอีเวนต์ล่าสุดของเกม Arknights ณ ตอนนี้ได้เปิดเนื้อเรื่องใหม่เป็น chapter ที่ 15 ช่วงเวลาที่เมียหลวงเข้ามาระเบิดโรดไอแลนด์หรือก็คือบ้านที่พวกเราอยู่นั่นเอง แถมณตอนนี้พวกของด็อกเตอร์ก็ได้สูญเสียแมวเขียวไปเป็นที่เรียบร้อย ยังดีที่แคลซิสได้ทำการทดลองแบ่งตัวเอง ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวลูกสาวชั่วคราว อาจจะแอบรู้สึกเศร้าอยู่บ้าง แต่ถ้าทุกชีวิตเชื่อมต่อกันด้วย Originium ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใบชุบแคลซิสหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าหลังจากที่ด็อกเตอร์กับเอมิยะได้ทำตามคำแนะนำของซีวิไลนิรันดร์หรือในอีกชื่อที่เรารู้จักกันว่าเมียน้อยของด็อกเตอร์อย่างเทเลซาเอาเป็นว่าคุณเมียน้อยของพวกเรา เธอพยายามจะช่วยเหลือด็อกเตอร์มาตั้งแต่แรก แต่เรามันก็ชั่วเหลือเกินที่ไปฆ่าเธอซะก่อน spoil chapter 14 ว่ามีคนเอาความทรงจำของเทเลซาฟื้นคืนชีพเธอขึ้นมาในตัวตนใหม่อย่างซีวิไลเอเทอร์นาแต่ถึงจะมีคุณเมียน้อยอยู่ด้วยก็เถอะผลสุดท้ายโรดไอแลนด์ก็ระเบิดอยู่ดี โชคยังดีก่อนจะเริ่ม chapter ที่ 15 พวกของเอมิยะได้ส่งตัวโอเปอเรเตอร์ต่างๆ ออกจากโรดไอแลนด์เหลือไว้เพียงแค่พวกโอเปอเรเตอร์ตัวหลักที่จะต้องไปรับมือกับเมียหลวง ที่พอได้ต่อสู้ไปสักพัก flashback คาเมนจากโลโบโทมี่คอร์ปอเรชั่นแม่งย้อนกลับเข้ามาในหัว พร้อมกับ gameplay ของด่านนี้ ที่เหมือนกำลังจะบอกว่าคุณเมียหลวงนั้นสามารถ break the fourth wall ได้ แต่ที่แน่ๆอุปกรณ์ทุกอย่างภายในฐานของโรดไอแลนด์ถูกพิสเต take over ก่อนที่จะส่งมาเล่นงานพวกของด็อกเตอร์รวมทั้งสามารถใช้พลังที่ทำให้ด็อกเตอร์ไม่สามารถ pause เกมได้ รวมทั้งไม่สามารถลงตัวละครบางตัวได้ในเวลาที่จำกัด ชักจะเริ่มรู้สึกว่าพิสเตดนี่เธอไปยืมพลังจากเกมเพื่อนบ้านมาปะเนี่ย สงสัยคาเมนจากโลโบโทมี่และ limbus company ได้แบ่งพลังมาให้เธอลองใช้แน่ๆ อย่างไรก็ตามพวกของด็อกเตอร์ก็ยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วพิสเตดนั้นยังมีพลังอะไรซ่อนเอาไว้อีกกันแน่ เชื่อว่าถ้าเมียหลวงเอาจริง มีหวังโลกเทอร่าทั้งใบได้ถึงคราวอวสานอย่างแน่แท้ เพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับตู้ของคุณเหล่าด็อกเตอร์หน้าใหม่จงเดินทางเคียงข้างลูกสาวอย่างเอมิยะ เอาล่ะ ผมขอให้ทุกคนนั้นโชคดี ส่วนใครที่อยากได้วิสเดลก็คงต้องอดทนฟาร์มกันไปก่อน เพราะตู้ limited มันกำลังจะมาเดือนหน้าแล้วนี่สิ แต่เชื่อเถอะสำหรับเกม Arknights เป็นเกมที่สามารถฟาร์มเพชรต่างๆได้ด้วยตัวของคุณเอง เนื่องจากภายในฐานทัพของเรา มันนั้นสามารถฟาร์มก้อนดิน แล้วเอาก้อนดินนั้นไปแลกเป็นเพชรแดงออริจิเนียม เพื่อที่เรานั้นสามารถเอาไปเปิดกาชาได้ แถมจากประสบการณ์ที่ผมฟาร์มเพชรให้ได้ 300 roll จากที่ลองคำนวณมาใช้เวลาประมาณ 6 เดือน เดือนละ 30-40 roll นับจากการลง Annihilation เพชรรายวันและเพชรรายสัปดาห์ วงเล็บถ้าคุณเติมรายเดือนไปด้วย ฟาร์มติดต่อกัน 6 เดือนก็ได้ไปประมาณ 180 roll ยังไม่นับรวมออริจิเนียมรวมไปถึงตั๋วเปิดกาชา ที่เดือนหนึ่งนั้นแลกได้เกือบประมาณ 50 roll แต่ที่แน่ๆแต้มสีเหลืองที่เอาไว้ใช้แลกตั๋วกาชา คุณนั้นจำเป็นที่จะต้องเปิดตัวละครให้ได้ 4 ดาวขึ้นไป ถึงจะเอาแต้มตรงนั้นไปแลกได้แหละนะ ซึ่งในวันที่เรานั้นเปิดกาชา เหล่านั้นก็น่าจะมีเศษแต้มเหลืองที่จะเอาไปแลกถึงตัว 10 roll เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องคำนวณดีๆ เพื่อใครที่อยากได้วิสเดลหรือตัวละคร waifu ภายในดวงใจของคุณเอง เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ หวังว่าทุกท่านจะเปิดมอนมอนออก รวมไปถึงอีโก้อิสมาอิลที่รวมร่างกับสกายดิในตู้หน้าของ Limbus Company โอเค สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะเลี้ยงข้าวโดยการสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน แปะ donate โดยตรงอีกนิดหน่อย สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม เอาล่ะ GGWP Good Game Will Play.